ในโลกที่ไม่เคยหลับไหล การใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน เมื่อผู้บริโภคต้องการเข้าถึงสินค้าและบริการได้อย่างรวดเร็ว เราคือคำตอบของเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่ตอบสนองความสะดวกสบาย พร้อมแก้ปัญหาได้ตรงจุด เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบตลอด 24 ชั่วโมง บริษัท SUN Vending เทคโนโลยีจำกัดมหาชน เราคือผู้ให้บริการและจำหน่ายสินค้าผ่านตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ SUN Vending ที่มีความเชี่ยวชาญมาอย่างยาวนาน ด้วยธุรกิจวางบริการที่พร้อมติดตั้งเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ เพื่อจำหน่ายสินค้าที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ขนม กาแฟ หรืออาหารสำเร็จรูป ตอบสนองความสะดวกสบายของคุณได้ทุกเวลา บริการโดยทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์โดยตรง คอยให้บริการตั้งแต่การติดตั้งเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ การเติมสินค้าภายในเครื่อง และการดูแลตู้จำหน่ายสินค้าให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยศูนย์กระจายสินค้า 15 สาขา ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการกว่า 32 จังหวัด และให้บริการกว่า 18,000 เครื่อง ครอบคลุมพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรม อาคารสำนักงาน โรงพยาบาล สถานศึกษา ห้างสรรพสินค้า ที่พักอาศัย และสถานีบริการน้ำมัน เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ และขยายช่องทางการประกอบธุรกิจรูปแบบใหม่ ด้วยเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ SUN Vending ตู้กดสินค้าอัตโนมัติที่สามารถปรับเปลี่ยน และรองรับสินค้าได้ในทุกความต้องการ พร้อมระบบบริหารสินค้าและยอดขาย ที่ช่วยให้การจำหน่ายสินค้าของคุณเป็นเรื่องง่าย และเพิ่มยอดขายได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทิศทางธุรกิจของเรายังมุ่งขยายสู่ธุรกิจอื่น ๆ ที่มีศักยภาพ ทั้งในรูปแบบสื่อโฆษณาบนตัวเครื่อง หรือจอแสดงผลที่เครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจ และสื่อสารสินค้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาระบบจัดจำหน่ายและการบริการให้ครอบคลุม ตั้งแต่การจัดการสินค้า การหมุนเวียนและบริหารคลังสินค้า การวิเคราะห์ยอดขาย ซึ่งจะทำให้การบริหารธุรกิจของคุณเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจได้ในทุกการใช้งาน รวมถึงการรองรับวิธีการชำระเงินที่หลากหลาย ทั้งเงินสด e-payment และมีบริการ One Card Solution การ์ดอัจฉริยะสำหรับองค์กรที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงสวัสดิการ และเลือกซื้อสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ SUN Vending เราพร้อมเป็นพันธมิตรธุรกิจที่คุณไว้วางใจ จากจุดเริ่มต้นกว่า 50 ปีของ SUN Vending เราคือผู้นำด้านการบริการจำหน่ายสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ อันดับหนึ่งของประเทศ ที่มีโรงงานประกอบ และปรับปรุงสภาพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่พร้อมสนับสนุนและให้บริการอย่างทั่วถึง ตั้งแต่ขนส่ง ติดตั้ง ตลอดจนถึงการดูแลและซ่อมบำรุงโดยทีมงานมืออาชีพ และบริการหลังการขายที่ใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปได้อย่างราบรื่น อีกทั้งการมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับสังคม เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมที่มีบุคลากรและระบบบริหารงานที่ทันสมัย โปร่งใสและมีประสิทธิภาพ เพราะความยั่งยืนคือความสำเร็จที่เราพร้อมแบ่งปัน ทุกการพัฒนาในองค์กรจึงเกิดขึ้น เพื่อรองรับการเติบโตของบริษัท และคงความเป็นผู้นำในการประกอบธุรกิจเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในประเทศไทย เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภค มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้ และก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันกับเรา บริษัท SUN Vending เทคโนโลยีจำกัดมหาชน